คือในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ย ผมว่า เศรษฐกิจไทยก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ยังคงมีความเสี่ยงอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของความเสี่ยงที่เป็นปัจจัยภายนอกนะฮะ แล้วก็ด้วยตัวเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยขณะนี้ก็ยังคงมีความเปราะบางอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวหนี้ครัวเรือนนะครับ ที่ขยับขึ้นมาสูงขึ้นนะฮะสเกล 1-10 ความแข็งแกร่งเราอยู่ระดับไหน ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ประมาณ 7 ประมาณ 7 กว่าๆอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีเรื่องของหนี้ครัวเรือนกับเรื่องเงินเฟ้อที่เป็นปัญหาที่เราต้องดีลแล้วมัน ในแง่ฐานะการคลังอะไรตอนนี้ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของตัวราคาสินค้าเรื่องอะไรพวกนี้คงต้องมีการคุมให้ดีๆ คือในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ย ผมว่า เศรษฐกิจไทยก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ยังคงมีความเสี่ยงอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของความเสี่ยงที่เป็นปัจจัยภายนอกนะฮะ แล้วก็ด้วยตัวเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยขณะนี้ก็ยังคงมีความเปราะบางอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวหนี้ครัวเรือนนะครับ ที่ขยับขึ้นมาสูงขึ้นนะฮะ แต่ว่าเรื่องของ inflation นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเช่นกันนะครับที่เป็น ปัจจัยที่จะคอยทำให้ เศรษฐกิจไทยมันก็ถูกฉุดรั้งด้วย inflation ตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าก็ยังดี ที่ ประเทศไทยเองก็มีปัจจัยบวกอยู่พอสมควรนะครับ ในช่วงถัดจากนี้เนี่ยถ้าจะดูก็จะเห็นว่าในแง่ของตัวส่งออกเราก็ยังดีอยู่นะครับ แม้ว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยกระส่งออกดีมากนะครับเพราะเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแรง แต่ว่าแล้วปีนี้เองเนี่ยโมเมนตัมของการส่งออกก็ยังคงดีอยู่นะครับแม้ว่าจะ ลดลงบ้างก็ตามแต่ว่าในส่วนประเทศไทยเองก็ยังคงไปได้ดีนะครับ สินค้าส่วนใหญ่ที่ออกไปนะขณะนี้ก็ยังคงเป็นสินค้าที่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารหรือว่า รถยนต์ซะพอสมควรนะครับแต่ว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เองตอนนี้ก็มีปัญหาในแง่ของการขาดแคลนตัวชิปนะฮะเพราะว่า ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของ supply disruption ซึ่งผมคิดว่าประเทศผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยก็เจอกันทุกประเทศนะครับ อันนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าพอทางจีนเขาเริ่มผ่อนคลายมาตรการในแง่ของโควิดของเขาออกไปแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาเรื่องชิปก็คงจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ นี้อีกปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากที่เรื่องของการส่งออกของไทยเองเนี่ยก็คือ ตอนนี้เราเปิดภาคการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจไทยโต ไม่ได้หวือหวา แบบประเทศอื่นๆในภูมิภาคเนี่ยเพราะว่า โครงสร้างของเราเนี่ยประมาณ 17% กว่าๆ 20% เนี่ยเกือบๆ 20% มันเป็นเรื่องท่องเที่ยวซะเยอะนะครับแล้วก็ คนที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวก็มีอยู่ค่อนข้างมากนะครับณวันนี้ก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะเราเริ่มเปิดมาตั้งแต่ เปิดเต็มที่มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ไปโดยที่ไม่มีอะไรมา disrupt เนี่ย แล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็คาดว่าน่าจะ นักท่องเที่ยวปีนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก7ล้านคน นะครับดีที่สุดก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก10ล้านคนนะครับ ถ้าเราสามารถทำตลาดได้ดีๆ แล้วก็บางประเทศเปิดให้นักท่องเที่ยวออกมานอกประเทศได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวของเราเริ่มกลับขึ้นมาดีขึ้น คือตอนนี้ภาคการท่องเที่ยวเองก็ตัวโครงสร้างมันก็โครงสร้างของนักท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไป นะครับจากช่วงก่อนโควิด เดิมเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนจะมีสัดส่วนค่อนข้างมากนะครับตอนนี้มันก็กลายเป็นนักท่องเที่ยวจากฝั่งยุโรปอเมริกาหรือว่า จากทางรัสเซียก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางอเมริกากับทางยุโรปซะเยอะ ซึ่งอันนี้ ก็น่าจะถ้าไม่มีอะไรติดขัดเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีก็น่าจะเห็นภาพของ ภาคการท่องเที่ยวที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยสนับสนุนก็คือเรื่องของตัว ความสัมพันธ์ ที่เราเริ่มมีการปรับดีขึ้นกับทางซาอุดิอาระเบียแล้วก็มีการ พูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะครับประกอบกับตัวมาตรการของรัฐที่ออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว long term resident visa ที่จะมาช่วยในแง่ของ ภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่จะทำให้คนที่มีความมั่งคั่งสูงๆเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยและอยู่นานๆอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทุนที่ภาครัฐได้ออกไปในแง่ของอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี อุตสาหกรรมสนใจเข้ามา apply ในมาตรการ EV3 อยู่ หลายอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับหลายรายอยู่นะครับทั้งจีนทั้งของจีนแล้วก็ของไต้หวันพวกนี้นะครับ ของญี่ปุ่นเองก็กำลังจะเข้ามาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดตัวการลงทุนทางตรงในช่วงครึ่งหลังของปีได้ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังที่ทาง ทีมปฏิบัติการเชิงรุกกำลังดำเนินการอยู่ก็คือการดึงเอาอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Data Center นะฮะหรือว่าเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงหรือว่าเรื่องของอุตสาหกรรมแบตเตอรี่เนี่ย นะครับซึ่งอันเนี้ย ก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับในการที่เขาจะเข้ามา ลงทุนในประเทศไทยเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างอุตสาหกรรมแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็น เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยถ้าดูตัว domestic demand มันก็คง มีระดับหนึ่งถูกไหมครับแต่พอดีของเราเนี่ยมันเป็นฐานการผลิตรถยนต์ในภูมิภาคเพราะนั้นตัว demand ของเราจริงๆมันจะไม่ใช่แค่ ภายในประเทศแต่มันเป็น demand ที่เป็นเรื่องของการส่งออกต่างประเทศด้วยเพราะนั้นตรงนี้ก็ พวกอุตสาหกรรมแบตเตอรี่เขาก็สนใจที่จะเข้ามาแต่ว่าแน่นอนเราอาจจะไม่ได้มีวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการผลิตอย่างพวกนิกเกิลหรืออะไรพวกนี้แบบอินโดนีเซียนะครับแต่ว่า เราก็สามารถที่จะทำในลักษณะที่เป็น cell to pack ได้นะครับแล้วก็ในขั้นถัดไปก็คงจะพยายามที่จะ หาทางที่จะผลิตในระดับเซลล์ในขั้นถัดไปด้วยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องชิปนี่ก็เหมือนกันนะครับเรื่องชิปก็พยายามที่จะดึงอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับทีนี้เนี่ยการจะทำแบบนั้นได้เนี่ย ตัว incentive ที่จะ ดึงเข้ามาเนี่ยก็คงต้องมีการปรับนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้เราปรับ incentive ใหม่ นะครับโดยเฉพาะอย่างใน EV เนี่ยที่มีการ ออกมาตรการในแง่ของการอุดหนุนผู้ใช้สำหรับผู้บริโภคนะที่ได้เข้าถึงรถ EV ได้ง่ายขึ้น ก็อันนี้เขาเรียก total ownership cost subsidy เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวที่เริ่มเข้ามาใช้นะครับ นี้ในอุตสาหกรรม ขั้นสูงเนี่ยอย่างที่เป็น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้นน้ำพวกอย่างเงี้ยมันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับIncentive ที่เรามีอย่างเรื่องของ tax หรืออะไรพวกนี้ในอนาคตมันเริ่มที่จะ ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันตัว OECD เองเขาก็ออกมาตรการออกมานะครับซึ่งมันก็ทำให้ตัวการที่จะมาใช้ tax incentive เนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะ ใช้เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องกฎหมายกฎระเบียบซึ่งอันนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับซึ่งก็ทำให้นักลงทุนเข้ามาง่ายขึ้นและอีกประการนึงก็คือเรื่องของการที่จะอาจจะต้องมี เรื่องของตัวต้องมาดูครับว่า ตัว capital investment เนี่ยในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยที่จะดึงเขาเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นสักเท่าไหร่แล้วเราจะมีการแบ่งกันยังไงในแง่ของการลงทุนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆประเทศทำกันนะครับ อย่างเพราะโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้นน้ำเนี่ยอย่างของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ออกกฎหมายมาเพื่อที่จะ Subsidy ตัว capital investment ของตัวผู้ประกอบการเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะ ประมาณ โรงหนึ่งก็ประมาณ 5-6 หมื่นล้านอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ทางญี่ปุ่นเองเขาก็ออกมาตรการพวกนี้มา สิงคโปร์ก็มีอเมริกาก็มียุโรปก็มีเยอรมันก็ออกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นการแย่งชิงตัว โรงงานผลิตชิป นะเพราะว่าในอนาคต รถยนต์ EV หรือว่า พวกอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะอยู่ได้ด้วยชิปนี่แหละนะครับเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อยากที่จะ secure supply ตัวนี้ไว้ที่ประเทศตัวเองแล้วเราก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องทำนะครับ ก็ ในช่วงครึ่งหลังของปี คงต้องมอนิเตอร์กันใกล้ชิดตลอดเวลานะครับ เพราะว่าความเสี่ยงหลักตอนนี้ มันจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการระบาดแล้ว นะครับ เรื่องของโควิด เรื่องของฝีดาษลิงอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ มันก็อย่างฝีดาษลิงที่เพิ่งโผล่ขึ้นมา มันก็ยังไม่ได้เป็นปัจจัย หลักอะไรมากในแง่ของการระบาดนะครับ แล้ว จริงๆแล้วก็หลายๆประเทศก็มีไอ้วัคซีน พวกนี้เก็บไว้อยู่แล้วล่ะนะครับ เพียงแต่ว่าจะงัดออกมาใช้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ ตัว variant ของโควิดเองก็ ในแง่ของการกลายพันธุ์มันก็เริ่มที่จะเบาลงเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนก็เริ่มฉีดวัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ไอ้น้ำหนักของความเสี่ยงตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมากแล้วนะครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวความเสี่ยงหลัก ตอนนี้มันก็อยู่ที่เรื่องของตัว เศรษฐกิจโลก แล้วก็เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแล้วนะครับ ที่จะ มีผลค่อนข้างมากในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ประเทศไทยคงต้องวาง position ให้ดีนะครับ ในแง่ของกรอบความร่วมมือทางการค้าต่างๆที่มีเนี่ย ซึ่งทางรัฐบาลก็เข้าไปแล้ว เรื่องของ Indo-Pacific เนี่ย ก็ไปในแง่ของการที่ไปสร้างตัว inclusive growth ในแง่ของประเทศสมาชิกนะครับ ก็ไม่ได้จะมีเรื่องอะไรอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะฮะ ก็เป็นในแง่เศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มุ่งไปเรื่องนั้นอย่างเดียวเช่นกัน เรื่อง CPTPP เองเนี่ยถามว่าณวันนี้มันก็ยังมี ข้อขัดข้องอยู่นะครับในแง่ของภาคการเกษตร แต่ว่า ก็ต้องเรียนตามตรงถ้าถามสำนักงาน ถ้าถามสภาพัฒน์ก็คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะต้อง เข้าไปเจรจา เพราะมันจะทำให้ตลาดเรากว้างขึ้นนะครับ คือเรามี RCEP แล้วก็จริงแต่ว่า CPTPP ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าไอ้การที่เรามีตลาดกว้างขึ้นเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่นักลงทุนจะใช้พิจารณาในการที่จะมาลงทุนในประเทศใดๆก็ตาม นะครับ อย่างเวียดนามเองเขาก็เข้าทุกกรอบนะฮะ บางเรื่องที่เขาไม่พร้อมเขาก็ดึง delay ไว้ ซึ่งเราก็สามารถทำได้แบบเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ ผมคิดว่า อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องผลักดันให้เกิดการเจรจาแล้วขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า ทาง <coughs> ฝั่งภาครัฐเองก็ มีมาตรการที่จะคอยเข้ามาช่วยในแง่ของ ภาคที่ยังไม่พร้อมนะครับก็ตอนนี้ก็จริงๆก็คุยกันไว้นานแล้วล่ะเรื่องของพวกกองทุน FTA พวกนี้ที่จะ มาช่วยเหลือภาคเศรษฐกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบจากกรอบความร่วมมือทางการค้าพวกนี้นะครับเพื่อทำให้เขามีความเข้มแข็งมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างในภาคเกษตร ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการเพราะฉะนั้น ในช่วงถัดไปเนี่ย ในมุมของแมกโครก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีความขัดแย้งอะไรหรือ sanction อะไรที่รุนแรงกว่านี้เนี่ยก็คงจะ เพราะว่าพอมันออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะมีช็อคระยะหนึ่งนะครับแต่ทุกอย่างก็จะปรับตัวไปนะฮะ ในขณะเดียวกันถ้า เรื่องของหนี้ครัวเรือนเองเนี่ยซึ่งก็เป็นความเปราะบางอยู่เนี่ย ก็มีการดำเนินการต่อเนื่องนะครับเพราะว่าภาครัฐเองก็ช่วย เข้าไปในแง่ของทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ธนาคารของรัฐเนี่ย ก็เข้าไปช่วยแก้ปัญหาหนี้สินนะครับของภาคครัวเรือนต่อเนื่องเหมือนกันทั้งปรับโครงสร้างนี้ซึ่งก็ยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าดูตัวเลขการจ้างงานเนี่ย การจ้างอัตราการว่างงานโดยรวมเนี่ยก็ต่ำมากนะครับต่ำที่สุดหลังจากช่วงโควิดเกิดโควิดมาก็ 1.5 ประมาณ 1.53% เนี่ย ก็ต่ำที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ยโอเคมันยังไม่ต่ำเท่านั้นเพราะว่าตอนช่วงก่อนโควิดเนี่ยอัตราการว่างงานเราอยู่แค่ประมาณสัก 0.9 หรือประมาณเต็มที่ก็ประมาณ 1% นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งมันมาจากภาคการท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นตัวขึ้นมาเต็มที่ก็ทำให้มีปัญหาตรงนี้แต่ว่า ในขณะเดียวกันเด็กจบใหม่ที่ออกมาเนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก 400,000 กว่าคนเนี่ย ประมาณ 200,000 คนก็เข้าไปในระบบการจ้างงานแล้วนะครับถ้าดูจากตัวเลขประกันสังคม ก็อีก 200,000 คนเนี่ยก็อาจจะจบมาในสาขาที่อาจจะไม่ได้แมทช์กับตลาดแรงงานที่มีความต้องการในขณะนี้แต่ว่า แล้วบางส่วนก็อยากจะเป็น entrepreneur เป็นผู้ประกอบการเองอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็คงต้อง มีมาตรการเข้าไปช่วยเขาให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อที่จะประกอบธุรกิจเองได้นะครับ ในขณะเดียวกันพวกที่ จบออกมาแล้วอาจจะมี skill ที่ไม่ match กับตลาดแรงงานในอนาคตเนี่ยก็มีโปรแกรมของการ up skill re skill ให้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้กรม ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าทางอวหรือว่าทางกระทรวงศึกษาเขาก็ทำเรื่องพวกนี้อยู่นะครับก็ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่เราอยากจะให้เห็นนะครับแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับตัว คนที่จะเข้ามาอบรมด้วยอ่ะ คือเราก็ provide facility พวกนี้ให้ ก็อยู่ที่ตัวน้องๆที่จบมาใหม่ๆพวกนี้จะมี skill อะไรเพิ่มเติมก็ต้องเข้ามา บนแพลตฟอร์มที่เราวางไว้นะครับก็น่าจะทำให้เขาปรับตัวดีขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องของความสัมพันธ์ที่ปรับตัวดีขึ้นกับทางซาอุดิอาระเบียก็น่าจะทำให้ เกิดการลงทุนมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัว คือแรงงานที่ตอนนี้ก็เริ่มมีส่งออกไป ที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นแรงงานมีฝีมือนะครับไม่ใช่แรงงานสมัยก่อนนะฮะที่เป็นไปเป็น labor ไปเป็นอะไรพวกนี้ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นแรงงานที่เขาต้องการไปในแง่ของภาคการท่องเที่ยวของเขาซึ่งเป็น skilled labor จริงๆเนี่ยก็มีอาจจะมีเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่ๆที่คงต้องมี collaboration กับทางนู้นด้วยนะครับที่กำลังคุยกันอยู่ประมาณ 6-7 เรื่องนะครับ ก็คงจะสถานการณ์น่าจะดีขึ้นในแง่ของตัวภาพเศรษฐกิจ แต่ก็แน่นอนอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของตัวเงินเฟ้อกับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ซึ่งอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีครับ ผมว่า คือแรงจูงใจในแง่ของ incentive ต่างๆที่เขา จะให้ต่างประเทศเข้ามานี่คือถ้ามองภาพต่างประเทศเนี่ยเขาก็เชื่อมั่น ในเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอยู่นะครับ แต่ว่ามันปัญหาที่เกิดขึ้นผมคิดว่ามันเป็นปัญหาภายในประเทศมากกว่านะครับคือมันเป็นปัญหา จากเรื่องของ คือถ้าพูดกัน ตามตรงอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งก็คือจริงๆแล้วรัฐบาลทำไปหลายเรื่อง แต่ก็จะถูกไปบิดบ้างไปด้อยค่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐต้องชี้แจงก็ต้องชี้แจงก็ชี้แจงอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของความเชื่อมั่น ของภาคเอกชนจากต่างประเทศที่จะเข้ามาในประเทศเนี่ย เท่าที่ผมคุยมาอย่างเมื่อเช้าก็คุยกับทางท่านทูตเกาหลีเนี่ย เกาหลีใต้ก็ยังทุกคนก็ยังเชื่อมั่นในประเทศไทยว่ายังเป็นฐานเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้อยู่นะครับแล้วก็ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจก็ดีนะครับ ก็น่าจะเดินไปได้ฮะ สเกล 1 ถึง 10 ความแข็งแกร่งเราอยู่ระดับไหน ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ประมาณ 7 ประมาณ 7 กว่าๆอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีเรื่องของหนี้ครัวเรือนกับเรื่องเงินเฟ้อที่เป็นปัญหาที่เราต้องดีลแล้วมัน ในแง่ฐานะการคลังอะไรตอนนี้ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เรื่องของตัวราคาสินค้าเรื่องอะไรพวกนี้คงต้องมีการคุมให้ดีๆนะครับแต่จะไม่ให้เขาขึ้นเลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้ก็มีกลไกดูแลอยู่นะฮะ ผมคิดว่าได้อยู่ประมาณสัก7กว่าๆได้ จริงๆประมาณการใหม่ผมอยู่ค่ากลางประมาณ 3% นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เรียนว่าความเสี่ยงหลักมันคือเรื่องของตัวเศรษฐกิจโลกแล้วก็เรื่องสงครามเนี่ย เราก็ถึงได้ปรับลดตัว คาดการณ์ลงมาจากเดิมที่คาดการณ์ไว้ได้จะอยู่ที่ค่ากลางประมาณ 4% ก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่ 3% 3% เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีอะไร มาช็อกระหว่างทางนะฮะ อย่างแรงๆเลยนะ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ 3% เนี่ยน่าจะได้อยู่เพราะว่าก็ดูจากภาคการท่องเที่ยวที่เริ่มปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การส่งออกที่ดีขึ้น แล้วก็ ในแง่ของ สินค้าบางตัวที่เป็นปัจจัยการผลิตเนี่ยที่มันเกิดขาดแคลนอยู่อย่างเรื่องของปุ๋ยเรื่องของอาหารสัตว์อะไรพวกนี้ก็มีมาตรการออกมา เพื่อที่จะทำให้มัน ผ่อนคลายเรื่องพวกนี้ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ ทั้งในแง่อย่างในแง่อาหารสัตว์เองก็มีการผ่อนคลายให้มีการนำเข้าได้บ้างนะครับแล้วก็ใช้ตัวสินค้าทดแทนในประเทศเข้ามาด้วยนะครับ หรือว่าอย่างของปุ๋ยเนี่ย คือผู้ผลิตปุ๋ยเคมีหลักๆเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ให้เอาออกแล้วไง ใช่ไหมครับอย่างของจีนเนี่ยก็ไม่ให้เอาออก คือเขาก็ไม่ได้มีมาตรการที่มัน definite ว่าไม่ให้เอาออกเพียงแต่ว่าเป็นมาตรการที่ทำให้การเอาออกเนี่ยมันยากขึ้น นะครับ แล้วก็อย่างรัสเซียเองก็มันก็ถูก แซงชั่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราคงต้องมาดูในเราต้องมาหาแหล่งใหม่นะฮะอาจจะต้องดูจากซาอุดิอาระเบียซึ่งก็มีโรงงานพวกนี้อยู่นะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องใช้ ในประเทศด้วยพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพพวกนี้ซึ่งก็คงต้องถือโอกาสนี้ฮะ เทิร์นภาคเกษตรไปเป็นพวกภาคเกษตรอินทรีย์ ให้มากขึ้นนะครับคือปุ๋ยอินทรีย์มันอาจจะ ไม่ได้เห็นผลเร็วเหมือนอย่างปุ๋ยเคมีที่หว่านไปปั๊บอีก2วันเขียวขจีอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่า มันก็มีประสิทธิภาพในตัวของมันเองในการที่จะเพิ่มผลผลิตได้แล้วก็เป็น มีความปลอดภัยกับผู้บริโภคนะฮะแล้วมันก็เป็นเทรนด์ของโลกในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าสามารถที่จะ ปลดล็อกในแง่ของการผลิตปุ๋ยผลิตปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยให้กลุ่มเกษตรกรก็สามารถผลิตเองขายกันได้ เนี่ยมันก็น่าจะทำให้กำลังการผลิตมันเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้มันถูกคุมอยู่นะครับคนที่จะขายปุ๋ย3ตัวนี้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพถ้าสถานการณ์อย่างนี้เราปลดล็อกซะของปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยชีวภาพ ให้กลุ่มเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนผลิตเองขายกันเองได้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เป็น incentive ให้กำลังการผลิตมันเพิ่มขึ้น และขณะเดียวกันถ้ากลัวว่ามันจะไม่มีคุณภาพก็ ผลิตออกมาขายแล้วถ้ามันไม่มีคุณภาพตลาดมันจะเป็นตัวตัดสินเองไงว่าของใครดีใครไม่ดี นะครับ คือผมคงพูดณวันนี้คงบอกว่าเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างช้าๆนะครับแต่จะขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในช่วงครึ่งปีหลังด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ภาคเอกชนที่ มีธุรกิจในแง่ของการส่งออกก็คงยัง คงเดินได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในแง่ของตัวการนำเข้าสินค้าก็คงต้องดูเรื่องของปัจจัยอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นภาคเอกชนภาคอื่นเนี่ย ผมคิดว่าคงต้องทำธุรกิจด้วยความระมัดระวัง ในช่วงครึ่งหลังของปีเหมือนกันนะครับเพราะว่า บางทีมันมีปัจจัย ช็อคออกมาโดยที่เราคาดการณ์ไม่ได้ ก็เกิดมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็คงต้องปรับตัว คือจริงๆแล้วมัน คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณให้เห็นแล้วล่ะว่าภาคธุรกิจภาคเอกชนเนี่ย ก็คงต้องปรับตัวให้ไปสอดรับกับแนวโน้มในอนาคตนะครับ ทั้งในแง่ของเรื่องของแรงงานเรื่องของอะไรที่เราอาจจะ คือแรงงานเองในอนาคตมันต้องถูกการแย่งชิงอยู่แล้วล่ะนะครับระหว่างประเทศต่างๆเพราะทุกคนก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกันหมดเนี่ย เพราะนั้นต้องปรับระบบการผลิตออกมาให้เป็น ต้องใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับใช้ automation ใช้อะไรขึ้นมามากขึ้นและขณะเดียวกันเนี่ย ตัวการผลิตสินค้าเองเนี่ยก็คงต้องมาเน้นในแง่ของการวิจัยพัฒนามากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันต้องพยายาม ที่จะ เหมือนกับ distinct ตัวเอง distinct ตัวสินค้าตัวเองออกมาจากประเทศคู่แข่งด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า ประเทศคู่แข่งของเราเขาก็ผลิตได้คล้ายๆเราเพราะฉะนั้นมันจะไปตัดกันด้วยคุณภาพแล้วก็ซึ่งคุณภาพที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มาจากการวิจัยนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นในตัวองค์กรนะครับ อุตสาหกรรมอนาคตอย่างพวกของทางด้านของยาหรือว่า medical equipment พวกนี้ก็มีเป็นแนวโน้มที่ดีในอนาคตนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยถ้าผู้ประกอบการที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวถ้าจะเริ่มปรับตัวเองนะวันนี้มาเป็นเรื่องของ ในแง่ของตัว long stay มากขึ้นมี wellness center healthcare อะไรต่ออะไรมากขึ้นเพื่อฉีกตัวเองออกมาจากการท่องเที่ยวแบบเดิมเนี่ยก็น่าจะเป็นอนาคตที่ดีนะครับคือโลกเรามันไม่ปกติมา2 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวยิ่งปีนี้ก็ยิ่งไม่ปกติเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องพยายามทำให้คือทุกคนต้องพยายามที่จะ ทำให้ประเทศไทยของเรานี่ยืนได้ด้วยตัวเอง ต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองต้องมี resilience ที่เพียงพอที่จะรองรับกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนในอนาคตโดยเฉพาะในแง่ของตัว geopolitics ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งคง คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่น่าจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ต่อไปมันอาจจะไม่ใช่แค่2ขั้ว อาจจะมีขั้วที่3อะไรโผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่า หลายๆประเทศก็มองเป็นโอกาสที่จะสร้างบทบาทภูมิภาคที่ตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็ต้องวาง position ให้ดีนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเองคงต้องจับ ต้องติดตามสถานการณ์ให้ดีครับ แล้วก็ต้องมีความระมัดระวังในการทำธุรกิจมากขึ้นครับ ครับก็ในโอกาสที่ทางสำนักพิมพ์มติชนนะครับจัดงาน สัมมนา สู่โอกาสใหม่ Stronger Thailand ขึ้นมาในวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนผู้สนใจนะครับทั้งในภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะครับเข้ามาร่วม ฟังงานสัมมนาในวันนี้ ด้วยนะครับเพราะว่า ผมคิดว่างานสัมมนา ในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆที่ได้แล้วก็มุมมองที่จะเกิดขึ้นในงานสัมมนาในวันที่ 22 มิถุนายนเนี่ยไปใช้ในการทำธุรกิจของท่านเองแล้วก็ไปใช้ในการ ดูแลเรื่องของ การ ทำงานของท่านด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาฟังกันเยอะๆนะครับครับ